มาแล้วจ้า งั่งจิ๋วในตำนาน เสน่ห์เมตตามหาลาภ เสน่ห์เจ้าชู้สายรุนแรงจนแฟนต้องขอชีวิต ใครสนใจติดต่อได้ที่ Line ดร.โค้ดออนไลน์และ akelp122 นะจ๊ะ บูชาง่ายแค่ใช้ไข่กับเบียร์ นอกนั้นไม่ต้องนะจ๊ะ แล้วก็ทำบุญให้เขาบ้าง เข้าวัดได้พกพาง่าย สบายสะดวก ไม่มีผี ไม่มีของไม่ดี ไม่มีของจังไรเข้าตัวนะจ๊ะ ไม่ต้องไปฟังนิทานจากไหน ฟังอาจารย์คนเดียวพอนะ โอเคจ้า มาปลุกแล้วก็เตรียมส่งกันนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อิเบพิวะไมเวโยสะไดเตชะนะเนง อุหะปามา องค์กะปะมงกะจะเป็นไม่จะสุในพองหังเอจะจมาสุหะจงแกธรรมเสียกูมาหานิโน อมปะปะเดจะขยอละสิงมวยจังงังจองปะเป็นเทวะของความสำเร็จสิสวะสวะหะ องค์กะมาตัณหาราคะสัพพะสิเนหะปะสิทธิเต อ่ะ ปลุกกามให้แล้ว ใครได้ไปขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ นะจ๊ะ สาธุ